เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ใน part นี้นะครับเราก็มีเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเกม Inariel Legend Dragon Hunt ซึ่งเป็นเกมแนว Idle RPG ที่จะเป็นการจัดทีมแล้วนำตัวละคร 4 ตัวละครเนี่ยไต่ด่านแต่ละด่าน clear stage ไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวละครในช่วงเริ่มต้นนะครับจะมีตัวละครอะไรที่น่าสนใจ ซึ่งใน part นี้ฮะผมได้ทำงานรวบรวม 5 ตัวละครเริ่มต้นที่ควรมีไว้ติด ID ที่ทำให้คุณเล่นเกมนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้น จะมีตัวละครอะไรกันบ้างนั้นก่อนไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดูตัวละครทั้ง 5 ตัวละครที่เราจะมาแนะนำใน part นี้นะครับเราต้องมาดูก่อนว่าตัวเกมนะครับมันจะเป็นการจัดทีมลงไปต่อสู้นะครับก็คือเพื่อนๆสามารถวางตัวละครลงไปต่อสู้ได้ทั้งหมด 4 ตัวละคร ซึ่งแต่ละตัวละครจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสายโจมตี tank support หรือแม้กระทั่งสาย heal เลยนะครับซึ่งการจัดทีมนะครับก็จะมีการวางแถวหน้าได้ 3 แล้วก็แถวหลังได้3เนี่ยเพื่อนๆสามารถเฉลี่ยได้เลยว่าจะเอาตัวไหนยืนหน้าตัวไหนยืนหลัง แต่ละตัวละครจะมี skill ที่แตกต่างกัน skill เดี่ยว skill หมู่หรือว่า skill CC นะครับสถานะต่างๆ ก็จะมีเช่นเดียวกัน อันนี้จะเป็นลักษณะการจัดทีมโดยประมาณนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครกันหน่อยละกันว่าตัวละครในตัวเกมในช่วงเริ่มต้นเนี่ยสิ่งที่เราควรหาเนี่ยมีตัวละครอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับขอยกตัวแรกเลยนะครับนั่นคือน้องเอเรียนะครับน้องเป็นตัวละครประเภทของการ support ที่ดีมากๆครับนอกจากความสามารถที่น้องนะครับสามารถ support เพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับเมื่อเริ่ม turn นะตัวละครน้องครับจะมีเปอร์เซ็นต์ในการแบ่งเฉลี่ย damage ที่เพื่อนๆร่วมทีมเราจะได้รับนะครับคือเฉลี่ยเท่ากันเวลาเราเจอศัตรูฝั่งตรงข้ามที่โจมตีเดี่ยวใส่เราแรงๆครับตัวละครที่โดนโจมตีเดี่ยวนะจะทำการเฉลี่ย damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยสามารถยืนในสนามได้นานมากยิ่งขึ้นและหลังจากโดนโจมตีหรือว่าหลังจากแบ่ง damage ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครน้องจะสามารถรีเลือดให้กับตัวละครพันธมิตรของเราเนี่ยอยู่ที่ 5% และการรีเลือดหรือว่าการ regen เลือดแต่ละครั้งนะครับใน skill ของ ultimate เนาะจะมีการ recovery เลือดอะโดยอิงจาก Attack ของตัวน้อง ถ้าค่า Attack น้องสูงนะครับการฟื้นฟูเลือดก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองซึ่งตัวนี้ครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเน้นค่า SP โฟกัสที่ค่า Attack เพราะว่ามันจะฮิวแรงหรือว่าไม่แรงอยู่ที่ค่า Attack ของตัวน้องเลยก็ว่าได้นะครับและในส่วนนี้ครับใน Passive เนี่ยจะมีการเพิ่มปริมาณการรักษาอีก 4.5% และ Passive ที่ 2 ครับนี่จะเป็นการเพิ่ม Attack 8% 5 วินาทีนะครับเพราะว่ามันจะสอดคล้องกับ skill ของน้องด้วยนะครับยิ่ง Attack เยอะการ heal หรือว่าการรักษาก็จะยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอันนี้สำหรับตัวละครตัวที่1เนาะตัวละครตัวต่อมานะครับตัวที่2นั่นก็คือตัวละครลูน่านะครับตัวละครลูน่าเป็นสาย AOE นะครับ damage วงกว้างเดี๋ยวเราขอเริ่มในส่วนของ skill ultimate กันก่อนเลยนะครับลูน่านะครับจะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดในแถวหน้านะครับสร้างความเสียหายอยู่ที่ 500% โดยอิงจาก Attack ของตัวเขานะครับและจะเข้าสู่สถานะ Moon Awaken การเข้าสู่สถานะนี้ครับลูน่าเนี่ยจะทำการลด cooldown skill ลง 50% เป็นระยะเวลา 8 วินาทีและจะสร้างความเสียหายกับศัตรูนะครับเพิ่มขึ้นเป็น 650% นะครับจากเมื่อกี้อยู่ที่ 500 เนาะเป็น 650%โดยอิงจาก Attack ของเขานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของ skill Ultimate เนาะส่วน skill ปกตินะครับก็คือจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูแถวหน้านะครับเป็นโจมตีแบบเจาะทะลวงเข้าไปเนาะโดยอิงจาก Attack นะครับจะทำให้การสร้างความเสียหายของตัวละครเขาเนี่ยรุนแรงมากขึ้น และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับนั่นคือตัวละครของลูน่าเนี่ยเมื่อเขาเนี่ยทำการโจมตีศัตรูนะครับ1ตัวหรือว่าเป้าหมายเดียวเนี่ยเวลาโจมตีครับมันจะมี passive ที่จะเป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูบริเวณข้างนะครับและให้เป็นสัญลักษณ์แบบประมาณเสี้ยวจันทร์นะฮะใส่ศัตรูบริเวณรอบข้างอยู่ที่ 160% จาก Attack นะครับเนี่ยจะสัญลักษณ์จากคล้ายๆเนี่ยเสี้ยวจันทร์อย่างนี้โดนตัวหน้าปุ๊บอ่ะแล้วตัวที่อยู่ข้างๆนะครับซ้ายขวาก็จะโดน damage ไปพร้อมๆกันแต่ตัวแถวหลังนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะโดน damage ไปด้วยหรือเปล่าส่วน Passive Skill นะครับจะเพิ่ม cri นะครับ 6%นะครับเพิ่ม cri อัตราการ cri แหละแต่ Passive อีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือจะเพิ่มการฟื้นฟูนะครับเหมือนจะเป็นค่าความโกรธหรือเปล่าประมาณ 10% ของตัวละครลูน่านั่นเองนะครับจะทำให้สามารถใช้สถานะอื่นๆได้แรงขึ้นแล้วก็ ultimate ได้เร็วมากขึ้นนั่นเองก็จัดว่าเป็นตัว AOE ที่ดีมากๆนะครับในช่วงต้นเกมแล้วตัวน้องมีอยู่ใน rate up ด้วยถ้าใครจะรี ID ก็สามารถรีสุ่มกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวต่อมากันหน่อยละกันนะครับผมนั่นก็คือตัวละครเอ็ดเวิร์ดนะครับตัวนี้เป็น Assassin โจมตีระยะใกล้นะครับเนี่ยมี normal attack ด้วย เป็นตัวละครที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวได้ดีมากๆนะครับ โดยที่ skill ultimate นะครับ ขอเริ่มใน skill ultimate ก่อน skill นี้จะเป็นการเลือกโจมตีศัตรูนะครับ ไปทางด้านหลังนะฮะและสร้างความเสียหายอยู่ที่ 500%ของพลังโจมตี แล้วก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยเพิ่มความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 25%นะครับ โจมตีปกตินะครับได้แรงมากขึ้น คือตัวนี้เหมาะมากๆจะเป็นตัวละครในการล้วงแถวหลังนะครับ ตัวบางๆ ส่วนใหญ่การจัดทีมเขาจะเอา support หรือว่า heal นะครับหรือว่าตัวบางๆเนี่ยจะไว้ในแถวหลังและเอาแถวหน้าเนี่ยเป็นตัวแท้งนะครับตัวถึกนะฮะการเล่นตัวนี้มันจะสามารถไปล้วงตัวแถวหลังได้ดีมากๆครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับตัวละครแถวหลังได้ค่อนข้างสูงพร้อมกับได้ buff ในการเพิ่มความเร็วโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีในส่วนนี้ไปด้วยเหมือนกันอันนี้คือในส่วนของ skill ultimate นะส่วน skill active นะครับ skill เนี้ยจะเข้าสู่สถานะนะครับแล้วก็พุ่งไปยังศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายอยู่ที่ 150% ของพลังโจมตีนะครับและมีความเสียหายใส่ศัตรูที่อยู่รอบข้างเล็กน้อยนะก็อารมณ์คล้ายๆแบบเหมือน AOE นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้ AOE ขนาดนั้นนะครับก็ไม่ต้องถึง Ultimate ครับ skill Ultimate ปกติได้คือโจมตีตัวไกลสุดไอ้ตัวไหนอยู่ไกลๆเนี่ยโดนแน่นอนนะครับก็เอาไปแก้ทางพวก PVP นะครับ PVP ได้ PVP ได้เผื่อเจอพวก support อยู่ไกลเนี่ยอันนี้เอาไปลงได้ค่อนข้างดีนะครับส่วน skill Activate อันหนึ่งครับก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายที่ SP ต่ำกว่า 40% นะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายที่ 200% ของพลังโจมตีของเขาก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับผมว่าโจมตีตัวที่เลือดน้อยก็ถือว่าแบบ เราไม่จำเป็นที่ปล่อย skill ไปล็อกเป้าคือกดปุ๊บ skill จะไปโจมตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดก็จะทำให้เราปิด kill ตัวละครตัวนั้นน่ะได้ตัวละครตัวต่อมานะครับผมนี่ต้องให้ ตัวนี้หน่อยละกันซึ่งเป็นตัวละครออร่านะครับคือตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันสวยมากๆนะครับเป็นกรอบลุงนะเว้ยดูทุกคนดูกรอบก่อนมันเป็นในระดับ SR เช่นเดียวกันครับแต่กรอบมันค่อนข้างสวยเนาะตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวระดับ rare หรือเปล่าหรือว่า VIP ดูทรงแล้วน่าจะเป็น VIP แล้วก็หรือว่าเคลียร์ในเรื่องอาจจะได้รับฟรีมานะครับตัวนี้ทุกคนก็สามารถมีได้นะในอนาคตนะครับซึ่งตัวละครของเขานะครับเดี๋ยวเราเพิ่มใน Ultimate ก่อนเนาะคือเขาจะมี skill ติดตัวครับที่อยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยที่จะได้รับค่าความโกรธ1 stack นะครับทุกครั้งที่เขาใช้ทักษะเนี่ยทุก 10% ของ SP สูงสุดที่เขาเสียไปอ่ะจะทำการเก็บ stack เมื่อสะสมครบ9 stack ครับจะสามารถเพิ่มความเสียหายของ skill นะครับหรือว่าการใช้ skill เนี่ยได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเองเหมือนว่าเป็นตัวที่ต้องเก็บ stack เพื่อที่จะโจมตีได้รุนแรงนะสำหรับตัวละครนี้มันจะมีร่างมนุษย์แล้วก็ร่างมังกรส่วน skill กดใช้นะครับก็จะแปลงร่างมังกรเนาะ 20% ของ SP ปัจจุบันของเขานะครับเพื่อที่จะสร้างโล่นะครับคือแบ่งเลือด 20% เพื่อที่จะมาเป็นโล่ส่วนในกรณีที่อยู่ในร่างมังกรจะสร้างความเสียหายที่ 350% โดยอิงจาก Attack นะครับ Attack Damage to Enemy นะครับคือใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับในพื้นที่ Area ในการโจมตีก็จะมีอยู่2ฟอร์มในการสู้คือในร่างมนุษย์จะเป็นโล่ส่วนถ้าอยู่ในฟอร์มของร่างมังกรเนี่ยจะสามารถสร้าง damage ได้เลยแล้วก็ skill อันหนึ่งอันนี้ก็จะแบ่งเหมือนกันนะครับผมก็คือถ้าอยู่ในฟอร์มของร่างมนุษย์เนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 350% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูบริเวณโดยรอบนะครับส่วนในร่างมังกรจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 400% ของพลังโจมตีใส่ศัตรูในพื้นที่ขนาดใหญ่ก็จะสังเกตว่าถ้าอยู่ในร่างมังกรเนี่ยความเสียหายจะค่อนข้างรุนแรงมากกว่านะครับมากกว่าร่างมนุษย์เนาะส่วน passive จะมีการเพิ่มการดูดเลือด 6% นะครับก็คือจะมีความสามารถในการดูดเลือดของศัตรูด้วยส่วน passive อีกอันหนึ่งครับก็จะแบ่ง2ร่างเช่นเดียวกันถ้าอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยการโจมตีปกตินะครับมีโอกาส 30% ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ 80% ของพลังโจมตีแล้วก็สามารถเก็บ stack ได้ แต่ในกรณีที่อยู่ในร่างมังกรนะครับนี่ Storm Dragon Form จะฟื้นฟู SP 15% นะครับแล้วก็มีการสร้างความเสียหายอยู่ที่ 300% ของพลังโจมตี ของตัวละครของเขานั่นเองก็มีการเก็บ stack เช่นเดียวกันแต่ในกรณีที่เป็นร่างมังกรเนี่ยจะมีการฟื้นฟูนะครับ Recovery SP ด้วยอันนี้จะเป็นการสร้าง damage ปกตินะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ออกแนวจะเล่นยากหน่อยนะแอบเล่นยากแอบเล่นยากแต่คิดว่าน่าจะสามารถเล่นได้อยู่นะครับถือว่าเป็นตัวละครดีตัวละครหนึ่งเลยคือสามารถโจมตีใน AOE ได้แล้วก็โจมตีระยะใกล้ด้วยนะครับนี่สำหรับตัวละครตัวนี้และตัวละครตัวสุดท้ายใน part นี้นะครับผมไม่พูดถึงไม่ได้ครับนั่นคือตัวละครแอนโทนีนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครแท้งนะครับ แท้งเอาตัวรอดนะครับแล้วก็จะเป็นการโจมตีระยะใกล้ซึ่ง skill ultimate ของตัวละครแอนโทนีเนี่ยจะฟื้นฟู SP ต่อเนื่องนะครับ 50% ของพลังโจมตีนะครับบวกอีก 0.5% ของการฟื้นฟู SP สูงสุด ก็คือจะสามารถฟื้นฟูเลือดนะครับแล้วก็มีการฟื้นฟูพลังโจมตีด้วย และมีการเพิ่ม Movement Speed อีก 20% เป็นระยะเวลา 8 วินาทีนะครับสำหรับสกิล ultimate คือเป็นแทงที่สามารถยืนในสนามได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เอาตัวรอดได้ดีมากๆ เป็นแทงที่เหมาะนะเวลาเราเจอด่านที่สูงขึ้นเนี่ยการเอาตัวรอดค่อนข้างดีนะครับโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครบอกว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะใน part นี้ผิดพลาดประการใดผมขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ